จะไปซบใกล้ๆตรงโน้นสิ นี่นี่ก็ใจหากินนะแค่นี้นะ อันนี้ลายเขาจับปั๊บปุ๊เลยนะ ลายตัวแค่นี้นะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอ็ดครับ
สิบเอ็ดนะฮะตอนนี้เรียนชั้นไหนฮะ
ปห้าครับ
สิบเอ็ดอันนี้ก็สิบเอ็ดอ่านะฮะเท่ากันแต่อันนี้อยู่ปหนึ่งนะฮะ นักเรียนไปโรงเรียนเพื่อนหัวเราะอันนี้แก่กว่าเพื่อนไปนั่งเรียนอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้อยู่โรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญนะครับเขาให้ความอุปถัมภ์คุณสำลีนะครับ เตรียมตัว พร้อมดูมืออาชีพ นะครับซึ่งไปแข่งขันที่ อย่ากระพริบ
โอ้ย ไม่ได้ทำไม่ได้หรอกครับ นี่ขนาดเพิ่งเก้าขวบนะครับดูลีลาของเด็กเก้าขวบนะครับ โอ้ทำไม่ได้หรอก
โอ้โหเก้าขวบยังกระล่อนขนาดนี้เลยนะครับผม
อ๋อ ตั้งได้แล้วอ้าวเออจากท่าธรรมดาเลยครับ ตอนนี้ตั้งตรงเป็นไม้อ้าวหดได้อีกอ้าว โอ้ ทำไงครับ อ๋อ แม่ลีลาเหลือรับประทานนะครับ อ้าวแค่นั้นยังไม่พอ โอ้ โอ้ อันนี้ไส้ออกมาเป็นกระดาษเลยนะครับแม่ ลายมากครับหนูน้อยคนนี้นะครับเพิ่งเก้าขวบเองนะครับ อนาคตยังอีกยาวไกล